อาสาสมัคร กศน หรือเรียกชื่อย่อว่า เอ็น ไอ อี วี เป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถที่สมัครใจทำงานเพื่อสังคมในด้านการศึกษา โดยไม่ได้รับค่าตอบแทน ซึ่งเป็นจิตอาสาโดยแท้จริง การปฏิบัติงานในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา อาสาสมัคร กศน ได้ปฏิบัติงานตามภารกิจทั้ง ห้า ด้าน ซึ่งมีดังนี้ ด้านที่ หนึ่ง การสำรวจความต้องการในการเรียนรู้ของประชาชน อาสาสมัคร กศน อำเภอโพนแก้ว ได้ดำเนินการสำรวจความต้องการการจัดกิจกรรมคุณภาพชีวิตในการจัดการศึกษาต่อเนื่อง ซึ่งในพื้นที่อำเภอโพนแก้วได้ดำเนินการได้ สามสิบห้า คน ด้านที่ สอง การประชาสัมพันธ์การสื่อสารเผยแพร่ข้อมูลเพื่อสร้างโอกาสการเข้าถึงการเรียนรู้ของประชาชน อาสาสมัคร กศน อำเภอโพนแก้ว ได้ดำเนินการประชาสัมพันธ์การรับสมัครนักศึกษาทุกภาคเรียน และประชาสัมพันธ์การเข้าสอบเอเน็ตของนักศึกษากศน อีกทั้งได้มีการสื่อสารในการเชิญชวนให้ประชาชนได้ออกไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น โดยมีกลุ่มเป้าหมายที่ได้ดำเนินการสำรวจได้ สี่สิบ คน ด้านที่ สาม การส่งเสริมสนับสนุนและร่วมจัดกิจกรรมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยในชุมชน อาสาสมัคร กศน อำเภอโพนแก้ว ได้ร่วมกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน โดยการมอบหนังสือในบ้านหนังสือชุมชนในเขตอำเภอโพนแก้ว และเข้าร่วมกิจกรรมในโครงการรณรงค์วันดินโลก ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในกิจกรรมอาหารก่อกำเนิดเกิดจากดิน ในเขตอำเภอโพนแก้ว ด้านที่ สี่ การติดตามผลและการดูแลการจัดกิจกรรมการศึกษาในชุมชน อาสาสมัคร กศน อำเภอโพนแก้ว ได้ร่วมส่งเสริมโอกาสการเข้าถึงการเรียนรู้ของประชาชนในพื้นที่ ในการจัดการศึกษาสายอาชีพ และร่วมติดตามผลการจัดกิจกรรมการศึกษาสายอาชีพร่วมกับครู กศนตำบล เพื่อให้ทราบถึงข้อมูลและผลการดำเนินงานของกลุ่มเป้าหมาย ด้านที่ ห้า การสนับสนุนการรวบรวมข้อมูลพื้นฐานด้านการศึกษาของประชาชนในชุมชน อาสาสมัคร กศน อำเภอโพนแก้ว ได้ร่วมกับคุณครู กศนตำบล ลงพื้นที่เพื่อสำรวจความต้องการของประชาชนที่จะส่งเสริมการศึกษาไม่ว่าจะเป็นการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย เพื่อนำข้อมูลที่ได้มาส่งเสริมการเรียนรู้ให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับการเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่องและมีคุณภาพต่อไป